วันนี้พี่อัยเข้าออเดอร์ไป2ออเดอร์นะฮะเข้าออเดอร์แรกโดนนะครับแล้วก็ แก้คืนมาได้1ออเดอร์ก็เดี๋ยวจะมาทำกำไรนะครับทำกำไรสัก1ออเดอร์นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งขยับไปดูคู่อื่นๆก่อนนะครับว่าจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับ กราฟวิ่งค่อนข้างที่จะเป็น sideway นะตอนนี้นะฮะเนี่ยนะครับ low อยู่ในระนาบเดียวกัน high นะครับอยู่ในระนาบที่ใกล้เคียงกันนะฮะ ตรงนี้เป็นแนวของแท่ง master bar ด้วยนะครับ master bar นะฮะเห็นไหมครับ แท่งใหญ่ยาวตรงนี้นะฮะน่าสนใจอยู่เดี๋ยวเราจะรอดูซิคู่นี้นะฮะอยากให้ดีดขึ้นไปนะครับถ้าดีดขึ้นไปพี่อัยอยากกดที่กรอบด้านบนมากเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะฮะ มีคู่นี้นะครับมีคู่ GJ นะฮะ GJ น่าสนใจครับตอนนี้ คู่นี้ที่ถ้าดีดลงมาก็แหมน่าสนใจหลายคู่เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่อัยเลือกไว้ก่อน อันนี้ไม่เอา คู่นี้ไม่เอานะครับเอาคู่นี้แทน คู่ GU ทางด้านซ้ายถ้า ลงมาก็น่ากดสวนขึ้นไปเหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นกรอบเป็นบริเวณแนวรับนะครับแล้วก็ กราฟมีพฤติกรรมสลับแท่งนะฮะน้องแท่งนี้เป็นแท่ง The Final ครับ พี่อัยกดขึ้นนะฮะที่คู่ GU นะฮะในแท่ง The Final นะครับ บริเวณนี้นะครับบริเวณ แนวรับทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วกราฟมีพฤติกรรมสลับแท่งอย่างที่พี่อัยบอกนะฮะ มาดูกันนะครับว่าดีขึ้นไปเขียวไหมนะครับ The Final ครับ ไม่น่ามีปัญหานะฮะ ประเดิมไม่ดีนะครับแต่ก็ น่าจะ ทำกำไรไปในออเดอร์นี้นะฮะน้อง อันนี้นะครับคือ The Final นะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับนะครับเป็นบริเวณกรอบ sideway เห็นไหมครับนี่นะฮะมองเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือกราฟมีพฤติกรรมนะครับเห็นไหมครับสลับแท่งสลับแท่งสลับแท่งกันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตรงกับแท่ง The Final ก็มั่นใจได้นะครับกดเข้าออเดอร์ไป win ไปครับน้องก็ลากันเท่านี้นะครับลากันที่1ออเดอร์ครับสวัสดีครับผม